ข่าวสารแรกค่ะเราจะติดตามในพื้นที่นะคะจังหวัดลพบุรีนะคะที่ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษนำกำลังพลจิตอาสาเข้าซ่อมแซมบ้านเรือนให้กับพี่น้องประชาชนหลังจากที่ได้รับความเสียหายจากพายุฤดูร้อนค่ะ ที่เห็นอยู่นี้นะคะหลังจากเกิดเหตุพายุฤดูร้อนและฝนตกกระหน่ำในพื้นที่อำเภอหนองม่วงจังหวัดลพบุรีทำให้อาคารบ้านเรือนประชาชนในพื้นที่หมู่ที่2บ้านบ่อทองตำบลบ่อทองได้รับความเสียหายบางส่วนส่วนใหญ่ก็จะเป็นผนังบ้านนะคะเปิดเลยนะคะแล้วก็หลังคาบ้านถูกลมพัดปลิวกระจายเต็มพื้นที่กว่า50หลังคาเรือนเลยในเบื้องต้นค่ะศูนย์บรรเทาสาธารณภัยหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษมีการจัดกำลังจิตอาสาพระราชทานชุดช่างเราทำความดีด้วยหัวใจจากกองพันรบพิเศษศูนย์สงครามพิเศษจำนวน10นายไปซ่อมแซมมุงหลังคาบ้านเรือนแล้วก็ผนังอาคารบ้านเรือนของประชาชนจำนวน4หลังคาเรือนแล้วนะคะ
ซึ่งส่วนใหญ่นะคะก็เป็นบ้านของผู้สูงอายุค่ะและไม่สามารถดำเนินการซ่อมแซมได้ด้วยตนเองนะคะเพื่อเร่งบรรเทาความเดือดร้อนให้แก่ประชาชนได้กลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติและก็ปลอดภัยอีกครั้งหนึ่งและจะมีการทยอยให้ความช่วยเหลือซ่อมแซมบ้านเรือนพี่น้องประชาชนอีกหลายหลังคาเรือนเลยนะคะจนกว่าจะแล้วเสร็จตามนโยบายของกองทัพบกไทยนั่นเองนะคะเป็นผลสืบเนื่องนะคะในพื้นที่ภาคเหนือของเรานะคะจากพายุฤดูร้อนนะคะที่พัดเข้ามาในโซนภาคเหนือตั้งแต่วันที่
ค่ะ
16 ที่ผ่านมาจนถึงเมื่อวานนี้ 19 เมษายน วันนี้วันที่ 20 เมษายนนะคะแดดในตอนกลางวันค่ะค่อนข้างแรงนะคะแล้วก็ช่วงเย็นก็อาจจะมีฟ้าหลัวสักเล็กน้อยค่ะคุณผู้ชม
ใช่แล้วนะคะสภาพอากาศเปลี่ยนแปลงแบบนี้ต้องระมัดระวังร่างกายนอกเหนือจากโควิด -19 แล้วเนี่ยนะคะอากาศเปลี่ยนแปลงแบบนี้ไข้หวัดก็เป็นได้
ใช่ค่ะ
แล้วอาการก็จะแบบใกล้เคียงกันมากๆ
ถูกต้องค่ะแล้วก็ PM 2.5 ก็ยังคงต้องระมัดระวังนะคะออกกำลังกายก็ออก PM ก็ต้องระวังนะคะโควิดก็ต้องดูแลนะคะโรคภัยใกล้ตัวต่างๆก็ยังมีอยู่ช่วงนี้เป็นกำลังใจให้คุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะ
แข็งแรงเท่านั้นค่ะเราจะรอดไปด้วยกัน
ถูกต้องค่ะ ถูกต้องนะคะ
<laughs> ค่ะ